สวัสดีค่ะ อาจารย์ Yuwadee นะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะสอนนิสิตเกี่ยวกับการนำ EndNote ที่อยู่ใน Word เนี่ยมาใช้ในการเขียนเล่มโปรเจกต์นะคะเราก็ไปดูกันเลยนะคะ ก็คือในส่วนของ EndNote ที่จะมาใช้ในเล่มโปรเจกต์ถ้านั้นนิสิตลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนิสิตก็จะได้แถบเมนูตรงนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งมันจะใช้ในการที่จะนำอ้างอิงที่เราใส่ไว้ในโปรแกรม EndNote เนี่ยเข้ามาใช้ในโปรแกรม Word นะคะอย่างถ้าไอตัวเนี้ยตัวอย่างตัวนี้อาจารย์ทำไว้แล้วอาจารย์จะไฮไลท์ให้ดูนะคะนิสิตจะเห็นไหมคะมันจะขึ้นแถบดำๆตรงนี้ขึ้นมานะเทาๆเข้มๆนี้นะคะ อันนี้ก็คือมันถูกจัดการโดยโปรแกรม EndNote นะคะถ้าเราลบพวก reference พวกนี้ไปนะคะอันนี้คือ reference นะถ้าเราลบไปด้านล่างที่มันแสดงไว้นะคะก็จะหายไปด้วยนะคะเห็นไหมคะ ลบตัวไหนก็จะหายตัวนั้นหายไปนะคะ เนี่ยนะคะอาจารย์ลบ ตัวที่มันเป็น การอ้างอิงอาจารย์ลบไปเห็นไหมคะข้างล่างก็จะหายไปด้วยนะคะเพราะว่ามันถูกจัดการโดยโปรแกรม EndNote ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีนะคะสมมติว่าเราเขียนงานอยู่เราอยากจะใส่ reference ใหม่อยากจะเพิ่ม reference เข้าไปตัวโปรแกรมมันก็จะจัดการให้เราหมดเลยทำให้เราไม่ต้องถ้าเราพิมพ์เอาเองมันอาจจะลืมว่าเราลบออกหรือยังด้านท้ายนะคะแต่ถ้าเราใช้โปรแกรม EndNote เนี่ย เขาจะจัดการให้เราหมดเลยนะคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะ ไปใช้โปรแกรม EndNote ให้มาดูตรงเมนูตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราใช้เขียนเล่มโปรเจกต์ใช่ไหมคะเล่มโปรเจกต์ของเรามันมีเป็นเกษตรศาสตร์แกรดนะคะไซไทย 2020 สไตล์นะคะซึ่งอาจารย์ให้คุณลงไว้แล้วในโปรแกรม EndNote นะแต่ตรงนี้ของผู้คุณยังไม่ขึ้นมาเราต้องไปเรียกมันขึ้นมาก่อนนะคะโดยการที่เราจะคลิกเข้าไปแล้วก็ select other style เข้าไปนะคะแล้วก็เลื่อนไปตรงเมนูที่เป็นตัว K นะคะ เป็นตัวอักษรตัว K นะคะเราจะมีเกษตรศาสตร์ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกตรงนั้นนะคะมันจะเป็นตัว K เนาะ J K เห็นไหมคะ ทุกคนจะต้องมีตรงนี้แล้วก็ให้กดเลือกซะแล้วก็โอเคนะคะเราก็จะมีเกษตรศาสตร์สไตล์ขึ้นมาให้เราเลือกตรงนี้นะคะเราก็เลือกเกษตรศาสตร์สไตล์ไว้ตรงนี้มันจะโชว์ว่าเป็นเกษตรศาสตร์นะคะให้เราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เรากำลังจะเขียนสไตล์ของอ้างอิงให้เป็นระบบของเกษตรนะคะ ถ้าเราเลือกระบบอื่นมันก็จะแสดงเป็นตามระบบอื่นนะคะซึ่งมันมีหลายระบบในนี้นะคะ เอกสารแต่ละอย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้ สำนักพิมพ์นั้นๆนะคะว่าต้องการจะใช้เป็นแบบไหนนะคะแต่เราเป็น เล่มโปรเจกต์เราจะใช้ตามเกษตรศาสตร์นะคะ เรามาดูนะคะ สมมติว่าเราจะเริ่มต้นใส่เอกสารแล้วก็ให้ไปคลิกที่เมนู Endnote เนี่ยนะคะ 20 เนี่ยนะคะ อันที่เกี่ยวข้องกับเราอันแรกเลยที่สำคัญนะคะก็คือการ insert citation นะคะเราอาจารย์จะสอนการใส่ insert citation ก่อนนะคะสมมุติว่าประโยคนี้นะคะอาจารย์จะอ้างอิงอาจารย์ปริญญาเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่ เอกสารของอาจารย์ปริญญานะคะอาจารย์ก็ insert นะคะ citation นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าปริญญาเพราะว่าเอกสารอาจารย์ใส่ไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ทุกคนก็ใส่เอกสารอ้างอิงของตัวเองไปแล้วนะคะ อาจารย์ก็ใส่ไปแล้วใน episode ก่อนหน้านี้นะคะ ใครไม่เข้าใจก็กลับไปดูได้นะคะ ก็ขึ้นมา พอดีว่าเอกสารที่อาจารย์ใส่มันจะมีแค่อาจารย์ปริญญาเล่มเดียวจริงๆอาจารย์ปริญญาอาจจะแต่งหนังสือหลายเล่มถ้าเราใส่เข้าไปหมดมันก็จะมีหนังสือหลายๆเล่มที่แต่งโดยอาจารย์ปริญญาขึ้นมาให้เราเลือกนะคะแต่พอดีว่าเราใส่ไปเล่มเดียวก็จะมีเล่มเดียวนะคะอาจารย์ก็ไม่ต้องคลิกเลือกอะไรเลยอาจารย์ก็คลิกแค่ตรงนี้มันเป็นแถบเนาะเป็นแถบอยู่แล้วเพราะมีเล่มเดียวอาจารย์ก็ insert เข้าไป นะคะเขาก็จะเอาโปรแกรม EndNote ก็จะเอาตรงนี้มาเลยอ้างอิงตรงนี้มาเลยเรียบร้อยแล้วก็ด้านใต้เขาก็จะเอามาให้เราเรียบร้อยเลย นะชื่อหนังสือปีครั้งที่พิมพ์อะไรเขาจะมาให้เราหมดทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นะคะส่วน paragraph นี้อาจารย์อยากจะอ้างอิงตัวเองอีกนะคะอาจารย์ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ insert citation นะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อเอกสารที่อาจารย์จะต้องการอ้างอิงนะคะ ก็มาอาจารย์ก็ insert เข้าไปเห็นไหมก็เหมือนเดิม Yuwadee และคณะก็จะมาเห็นไหมเอกสารอ้างอิงด้านล่างก็จะมาอันนี้เขาก็จะจัดเรียงให้เราตามอักษรยอยักษ์มาหลังปอปาก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะก็จะอ้างอิงคนหนึ่งนะคะอาจารย์ก็ insert เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ insert เข้าไปนะคะก็มาแล้วนะคะคนนี้ได้พบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่อันนี้รูปแบบมันผิดนะคะเพราะว่าได้พบว่าเนี่ยแสดงว่าตรงนี้มันต้องแสดงไม่มีวงเล็บวงเล็บต้องอยู่ตรงปีพศเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องคลิกขวาก่อนค่ะคลิกไปที่ตรงนี้แหละค่ะแล้วก็คลิกขวานะคะแล้วก็ไป edit citation นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ให้มัน display as นะคะ author years วงเล็บอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะคะเป็นรูปประโยคเนาะว่าคนนี้ได้พบว่าเห็นไหมคะ มันจะแตกต่างจากพวกนี้เนาะอันนี้เป็นอยู่ด้านหลังแต่อันนี้มาอยู่ด้านหน้าต้องใส่รูปแบบนี้นะคะ อ้างอิงก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือโปรแกรม EndNote เขาจัดการให้เรานะคะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้การบ้านนิสิตไปทำนิสิตก็ไปทำการอ้างอิงในเนื้อหาแบบนี้นะคะแบบที่อาจารย์ทำแล้วก็ทำการใส่ EndNote เข้าไปนะคะและเพื่อที่จะให้อาจารย์ทราบว่าคุณใช้ EndNote แล้วก็ให้คุณ select เลือกทั้งหมดนะคะให้มันขึ้นแถบเทาๆอย่างนี้แล้วก็แคปหน้าจอมาส่งอาจารย์นะคะให้ทำสัก 2-3 อันก็ได้นะคะ 2-3 reference นะคะแล้วก็ส่งอาจารย์มานะคะ ทีนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอันนี้มัน Word มันจะติด EndNote อยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอางานนี้ให้คนอื่น ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ EndNote หรือเขาจะเอางานไปแก้อะไรก็ตามแต่นะ หรือไปส่งอาจารย์ส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้อาจารย์อ่านนะคะเขาไม่ได้ใช้โปรแกรม EndNote เราอยากจะให้มันกลายเป็น Word ที่ไม่มี EndNote เราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้นะคะ Convert Citation นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้มันกลายเป็น text นะคะ ก็กดเลือกตรงนี้ Convert to Plain Text นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ มันก็จะกลายเป็นเอกสารใหม่นะ ตัวใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่มันจะเป็นในรูปของ ไม่มี EndNote แล้วเห็นไหมอาจารย์ลองเลือกดูมันไม่มีขึ้นแถบดำๆแล้ว ตัวนี้มันจะไม่มี EndNote ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวก่อนหน้านี้นะคะ มันจะขึ้น EndNote ขึ้นมานะคะ ตัวก่อนหน้านี้มันจะขึ้น EndNote นะคะ เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะ convert ให้มันกลายเป็นเอกสารที่มันไม่มี EndNote ได้นะคะสำหรับให้คนอื่นใช้งานนะหรือเราจะเอาเข้าไปแก้ใช้งานก็ได้นะคะ เพราะบางอย่าง ในโปรแกรมเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการแก้ไขนะคะ มันถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นโปรแกรมเป็นไฟล์อย่างเงี้ยนะคะเวลาเราแก้ปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะเด้งกลับมา เพราะว่า EndNote มันจัดการไว้อยู่ มันจะกลับมารูปแบบของมัน แต่ถ้าเราใช้เป็นรูปแบบที่เป็น plain text แล้วเนี่ยเราแก้ยังไงมันไม่เกี่ยวข้องกับ EndNote แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มี EndNote อยู่แล้ว เราก็แก้ได้เลยมันก็เหมือน Word ธรรมดา นะคะ วันนี้หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ